สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วครับในบรรยากาศของที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกัน หลายๆท่านก็มีความ กังวลเนาะมีความคิดที่ ถ้า เขาปลูก ไม้ป่าหรือไม้ยืนต้นแล้วครับ เขาก็จะมักจะสอบถามว่า ไม้เหล่านั้นนะฮะที่เขาปลูกไม้แต่ละประเภทอะโค่นได้เมื่ออายุประมาณเท่าไหร่ โค่นแล้ว คำนวณเป็น จำนวนเนื้อไม้แล้วเขาจำหน่ายได้นะฮะราคาเท่าไหร่ แต่ละประเภทก็ถามเป็นตัวเลขนะฮะบัญญัติไตรยางศ์หรือสูตรคูณนะ ตามหลักของ คนที่มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะสอบถามคำนวณเรื่องนี้ ผมก็ ไม่เก่งเรื่องตัวเลขนะครับแต่ว่า ก็จะ คิด นะก็ให้ข้อคิดเขานะครับว่า ไม้แต่ละประเภทที่เขาสอบถามนะผมก็บอกไม่ได้หรอกว่าราคา ในอนาคตอีก5ปี10ปีแต่ละประเภท จะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าคำนวณเป็นตัวเงินนะมันกำหนดราคาไม่ได้อยู่แล้วนะมูลค่าไม่ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ในอนาคตนะไม่แน่ไม่นอนหรอกนะครับไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ถ้ามองเรื่องตัวเลขการคำนวณเป็น รายได้เป็นตัวเงินชัดๆเนี่ยนะครับ ผมว่า ท่านจะไม่มีโอกาสได้ปลูกต้นไม้เลย เพราะว่าคำนวณไปแล้วนะ เป็นตัวเลขแล้ว ไม่สามารถที่จะให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ อยากได้เงินล้านอยากได้เงินแสนจากการปลูกไม้เนี่ยหลายท่านก็บอกโอ้นานไปนานมากนะครับ แต่ผมมักจะ แนะนำว่า นะผลประโยชน์ที่มันจะได้จากไม้เหล่านี้นะครับที่เราปลูกนะ ก็ไม่เคยแนะนำให้ไม้ปลูกไม้เชิงเดี่ยวนะไม่ได้แนะนำให้ปลูกไม้เศรษฐกิจไม้เชิงเดี่ยวอะไรนะไม่เคย ส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าควรจะปลูกไม้ผสมผสาน แล้วก็ไม่ต้องรีบเร่งนะครับไม่จะลงทีเดียวเลยนะลงทุนทั้งแปลงเลย ลงทุนทั้งแปลงเลยปลูกทั้งแปลงเลยนะครับแล้วก็ รอคอย รอคอยผลประโยชน์นะ5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีแล้วค่อยโค่นอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ผมว่ามันไม่ใช่ครับ ถ้าเราจะปลูกไม้ครับเราหันกลับมา ว่าวันเนี้ยเราจะอยู่นะเราต้องการอะไรครับ เราต้องการผลลัพธ์อะไร เราต้องการใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าเราต้องการเงินจริงๆนะฮะผมว่าการปลูกสวนป่าไม่ทันหรอกครับ ไม่ทันใช้ไม่ทันใจ นะกับการที่จะมาเป็น รายได้เป็นกอบเป็นกำหรอกครับ แต่ถ้าเกิดท่านเปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวนะฮะการปลูกป่าเนี่ย มันจะได้ประโยชน์เกื้อกูลอย่างอื่นแล้วก็ท่านมีเวลาไปทำอย่างอื่น ท่านจะมีเวลามากมายเลยครับ ไปทำสิ่งที่ท่านอยากจะทำอีกเยอะเลยครับ แต่ก็ปลูกเท่าที่แรงของเราพอครับ แรงงานเรามีนะครับกำลังเวลานะครับ นะเรามีเราก็ เอาปลูกไปค่อยๆปลูกไป ขณะเดียวกันครับเวลาเราปลูกแล้วเราก็จะมีพื้นที่ว่างใช้สอยอย่างอื่นได้ด้วย เนาะ นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับเอาพื้นที่ที่ว่างปลูกไม้ ประเภทว่าไม้ล้มลุกไม้อะไรโตเร็วไม้ใช้สอยไม้อะไรต่างๆนะครับ นะฮะผสมผสานไปครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกทั้งแปลงเลยนะฮะแล้วบางทีการลงมือลงไม้ในการปลูกไม้อย่างอื่นอาจจะทำให้เกิดการเกะกะนะครับ อาจจะ ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราควรแบ่งกันพื้นที่นะ บางส่วนไว้สำหรับปลูกพืช ที่เราใช้สอยเร็วๆได้ประโยชน์เร็วๆนะเก็บเกี่ยวเร็วผลผลิตได้ผลเลี้ยงชีพเรานะก็เป็นศาสตร์ที่นะครับ เรา อาจจะต้อง จริงๆแล้วก็เป็น เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะในการทำเรื่องเกษตรแบบนี้ผสมผสานนะครับ ก็ศึกษาไป ในส่วนตัวแล้วประสบการณ์ที่ลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ แปลงนี้เนี่ย ประมาณ17ปีอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ รีบลุยรีบทำนะ ก้มหน้าก้มตาทำแบบปลูกป่า ก็ประกอบกับอาชีพที่เรามีเนาะมีงานหลายอย่างที่ทำฮะ เดิมก็ทำงานประจำอยู่ แต่พอทำงานประจำเราก็มองว่าวางแผนเราก็มาปลูกไม้ป่า ปลูกไม้ยืนต้น แล้วสิ่งที่ได้นะต้องขอบคุณตัวเองครับ ที่เป็นคน คิดและทำแตกต่างนะจากคนส่วนใหญ่ แล้ววันนี้สิ่งที่เราเห็นหรือผลลัพธ์ตรงนี้นี่ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่เราตัดสินใจ ปลูกไม้นะครับมานานนับ 10-20 ปีนะครับ เราเคยทำงานประจำเคย คอยรับคำสั่ง มีหลายๆอย่างนะที่ทำงานประจำแล้วเราก็กินรายได้เป็นเงินเดือน เราก็จะมีรายได้ตายตัว เราก็จะอยู่ในฐานะที่เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรต่างๆนะครับเราก็เป็นลูกน้อง ของคนอื่นนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เราก็รู้ๆอยู่เนาะงานประจำ ไม่มีอิสระครับ ขาดอิสระมากๆนะครับ นะจะต้องรีบเร่งนะจะต้องไปทำ ตามคำสั่งของใครบางคนนะของเจ้านายของเฒ่าแก่ของผู้ว่าจ้างก็ว่านะก็แล้วแต่นะตามความ เรียกว่าลักษณะ งานของนั้นๆนะครับ วันใดวันหนึ่งเราก็จะรู้สึกนะครับว่าเราก็อยากมีอิสระเป็นตัวของตัวเองนะครับ อยากมี เรียกว่าอะไรครับ บางครั้งคนเราเนี่ยก็คงไม่มีใครขยันตลอดเวลาผมเป็นคนหนึ่งอะที่ ไม่ใช่คนขยันนะผมบอกตรงๆเลยว่าเป็นคนขี้เกียจมาก แต่ตอนทำงานประจำเราก็ทำเต็มที่ครับเป็นคนขี้เกียจนะแต่ว่าเวลาเราได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร เราก็จะทำเต็มที่ ทำบางครั้งก็เบื่อ บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็ท้อเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นคนอื่นเขา มีความเป็นอยู่ที่อิสระอะไรต่างๆบางทีเราก็มานั่งคิดดูว่าเราไม่มีอิสระเลย นะครับเราอยากจะทำอะไรอยากไปไหนอยากลุกอยากตื่นกี่โมงเนี่ย เราก็ ตื่นนะอยากจะเป็นแบบนั้นแต่ทำไม่ได้ครับเพราะเราทำงานประจำ แต่โชคดีครับวันหนึ่งเราได้ตัดสินใจปลูกไม้เราได้มีโอกาสได้ ทำนะปลูก พืชรองรับไว้เป็นแบ็คหลังแบบนี้ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีหลายจุดเลยยังไม่ได้ลงมือทำเลยเห็นไหม ท่านจะเห็นไหมที่ว่างๆอ่ะ เพราะอะไรครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ต้องรีบเร่งครับ ตรงไหนปล่อยว่างได้ก็ปล่อยไปเพื่อนะอยากจะปลูกอะไรตรงนี้เคยปลูกข่าปลูกตะไคร้ ปลูกอื่นๆนะครับทำนาก็เคยนะตรงนี้เคยดำนาด้วย ไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่าวันที่เราไม่พร้อมที่จะทำเราก็ปล่อยรกร้างไว้ไม่เป็นไรครับ แต่จะสังเกตเห็นก็คือไม้ป่าที่เราปลูกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ก็มีบางส่วนที่เราปลูกไม้เพิ่มเติมนะในเกษตรฝั่งนู้นเราก็ปลูก โดยที่ว่าเราอะฮะไม่มีลูกจ้างไม่ต้องใช้ลูกจ้างเราค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆศึกษา ค่อยๆลงมือ ก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีไม้ป่าไม้ยืนต้นเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็พอวันหนึ่งเรานะตัดสินใจนะครับ ทิ้งงานประจำ เราตัดสินใจทิ้งตรงนั้นไปเราก็มีนะครับจุดตรงนี้ที่ให้เราเนี่ย มาเริ่มลงมือ เชื่อไหมว่าสิ่งที่ได้จากตรงนี้ครับ นะ มาทำตรงนี้ไม่มีหนี้นะครับ มาทำตรงนี้กลับมา เกิดรายได้นะครับสร้างรายได้งอกเงยขึ้นมาไปใช้หนี้ในงานประจำที่เราเคยมีอยู่ นะถือว่า แปลกมากๆครับ นะ แล้วก็มันไม่ใช่ว่ามีอะไรที่มันเป็นเรียกว่าคำนวณเป็นตัวเงินชัดเจนแต่ว่ามันเกิดรายได้เกิดขึ้นมาตลอด นะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้เราเกิดมีรายได้เกิดขึ้นมาตลอดเลยไม่ใช่เป็นเดือนนะครับเป็นวันเลยนะอยู่ที่เราใช้ไอเดีย ในการที่จะทำอะไรเนี่ยสิ่งที่ได้จากตรงนี้ก็คือการยืนหยัดการมุ่งมั่นนะทำต่อเนื่องแล้วเราก็เดินหน้าอย่างเดียวนะครับก็ทำให้เรา นะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงนั่นคือ เวลาเราทำอะไรนะเราปลูกพืชหรือเราอยู่กับมันตรงนี้นะครับสิ่งที่เราได้ก็คือ เรียกว่าได้ไอเดียใหม่ๆนะคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆเลยจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมาใหม่ๆถ้าเราคลุกคลี อยู่นะพยายามที่มองหาพยายามที่ขวนขวายหาช่องทางจะเกิดไอเดียอย่างที่นี่ก็ นะ จะมีการปลูกพืชผสมผสานแล้วก็จะเพาะพันธุ์นะเพาะพันธุ์ไม้ เกิดการเพาะพันธุ์ไม้เพิ่มขึ้นนะครับเกิดจากการที่เราปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นและอย่างอื่นในละแวกหมู่บ้านนะครับรอบๆนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจเราก็เอามาเพาะพันธุ์อย่าง ที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็เป็น พืชอีกประเภทหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอเขาชะเมานะฮะที่มีชื่อเสียงนะแล้วก็มีผู้คนนิยมนะครับเป็นที่รู้จักหลายๆทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือ ผักหวานบ้าน นะ นี่นะฮะก็เอากิ่งนะครับผักหวานบ้านเนี่ยมาชำกิ่งที่เป็นต้นพันธุ์นะครับก็มาชำไว้สำหรับปลูกเองด้วยขยายพันธุ์เพิ่มด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะ เราได้ทำตรงนี้มา1ปี2ปีแล้วประมาณ2ปีนะครับก็มีนะทำประจำไปต่อเนื่องแบบนี้ทุกปีครับก็จะมีลูกค้าต่อเนื่องนะครับซึ่งลูกค้ามาจากไหนก็มาจากการที่เราทำตรงนี้ประจำครับเราทำเอาจริงเอาจังพอถึงจุดหนึ่งก็จะมีการบอกต่อนะมีผู้คน ให้ความสนใจแบบเดียวกันกับเราเนี่ยอยากปลูกผักหวานบ้าน นี่ครับ ต้นพันธุ์นะเหล่านี้กำลัง ชำปักชำไว้นะ ก็มี เพื่อนๆนะฮะที่สนใจนะฮะมาสั่งจองนะฮะจองไว้หมดแล้วครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีว่างเลยนะครับ มีผู้คนเตรียมที่จะมารับ ผักหวานบ้านกิ่งชำนี้ครับที่มีต้นมีรากมีใบนะครับพร้อมที่จะปลูกเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่พร้อมนะฮะรออีกสักพักหนึ่งระยะหนึ่งนะครับก็จะ ส่งไปหาลูกค้าทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับคือทั้ง ส่งทาง สั่งซื้อทาง Facebook ทางอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาติดต่อมาทางไลน์ติดต่อทางไลน์อะไรต่างๆเนี่ย เขาก็นะส่งไปทางขนส่งเอกชนนะทุกวันมันสะดวกนะครับ ก็ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับ เป็นรายได้อย่างหนึ่งอันนี้อยากจะบอกว่า ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับแรงนะที่เราลงไปนะครับต้นทุนที่เราลงไปถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะหลายๆคนนะเขารู้ว่าเรา ได้มีผักหวานบ้านนะครับเป็น พืชที่เขาสนใจอยากเอาไปเพาะพันธุ์นะครับไปขยายพันธุ์ไปปลูกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แบ่งปันนะครับ อยากจะ ถ่ายทอดนะครับนี่ฮะจุด ที่เห็นอยู่ตรงนี้ยังไม่พร้อมส่งนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง หน้าหนาวแล้วครับก็เขาอาจจะ งามสู้หน้าฝนไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ดูแลนะครับใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนนะแล้วก็ ดูแลรดน้ำอะไรต่างๆเขาสม่ำเสมออย่าให้เขา เรียกว่า ขาดน้ำนะครับ ก็ทำให้ เนี่ย ก็เป็นการใช้สอยนะครับพื้นที่ที่อยู่ในตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วทำงานข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ร้อนนะครับเป็นการทำงานในร่มนะครับเพราะอะไรครับเพราะตรงนี้มีไม้ยืนต้นนะครับ เนี่ยมีร่มเงาทำงานไม่ร้อนนะครับ อยู่ เนี่ยบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้เหมือนคล้ายๆกับงานอดิเรกนะครับเหมือนกันเลยครับแต่เป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้ให้เรา อย่างนี้ก็เนี่ยกำลังงามมากเลยนะครับ เนี่ยกิ่งผักหวานบ้านนะครับเตรียมเนี่ยชุดนี้ก็น่าจะใกล้แล้วนะใกล้ได้ส่งให้ลูกค้าแล้ว นะครับ เนี่ยเขาก็โอเคนะก็แตกใบนะให้รากเขาเดินให้ดีนิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะทำการแพ็คส่งให้กับลูกค้า นะ อันนี้ก็รุ่นหลังนะครับก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว เนี่ย อีกหน่อยก็จะงามเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยจะงามเหมือนฝั่งนี้ครับ แล้วพอทำถึงจุดหนึ่งนะ วันนี้เราอยู่ในยุคของโซเชียลเนาะ เราก็สามารถที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ผ่านโซเชียลได้นะครับ นี่คือข้อเปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราเรียนรู้ตลอดเวลาเราจะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ และเกิดประโยชน์มากๆครับ นี่เราก็ ปักชำนะฮะใหม่ๆเลยนะฮะกิ่งนี้ผักหวานบ้านเนี่ยเราก็ปักชำไว้นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งก็ต้องดูแลความชื้นเขาให้ดีนะฮะไม่งั้นเขาก็ ไม่ติดไม่แตกยอดนะครับก็คือเหี่ยวเฉา แห้งตายไปนะครับ ก็เสียหายไปเยอะหน้าแล้งเนี้ยนะฮะก็กิ่งก็เสียหายไปหลายหลายหลายนะในอัตรา 50-50 เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนช่วงที่เจอหนาวมากๆเห็นไหมครับนี่คือบริเวณในการปลูกไม้ป่าเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์นะครับ ควบคู่ไป นะ ในส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นไว้สำหรับ หมักนะฮะปุ๋ยหมักเนี่ยตรงนี้จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับใบไม้เดี๋ยวเอาใบไม้มากองอยู่ตรงนี้แหละครับนะเป็นปุ๋ยหมักของเราต่อไปนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะขยายพันธุ์ นอกจากผักหวานบ้านแล้วนะเราก็จะเพาะเมล็ดพันธุ์กันเกลาเมล็ดพันธุ์ไม้อื่นๆนะครับสมอพิเภกยางนาก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับแล้วก็ทำมา 1-2 ปีแล้วในส่วนตรงนี้หลังจากที่ ทิ้งงานประจำมาก็ ปัจจุบันนี้ก็มีนะผู้รู้นะที่รู้ว่าเราทำแบบนี้เขาก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชอะไรต่างๆนะจะมีคนทักมาถามอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามี พันธุ์ไม้อะไรบ้างนะฮะอันนี้คือกลายเป็นว่าเราก็สามารถที่จะ จำหน่ายพันธุ์ไม้และจริงๆแล้วโอ้โหการขายพันธุ์ไม้เนี่ย ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราอยู่กับไม้อยู่แล้วครับนะความน่าเชื่อถือต่างๆมีเพราะฉะนั้นจริงแล้วครับ อยากจะบอกว่าเวลาเราจะคิดจะทำอะไรครับ เราคิดก่อนทำก่อนครับ อันนี้สำคัญเลยนะฮะอย่างที่เราขายพันไม้ได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะคนเพิ่งตื่นตัวมาปลูกต้นไม้นะครับ นะมีอีกหลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะคนตื่นตัวมาปลูกต้นไม้แล้วเขาก็มองหาพันไม้ต่างๆเราซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ปลูกต้นไม้ปลูกพันไม้นะครับเราก็แน่นอนครับย่อมได้โอกาสในการที่ เราจะ จำหน่ายพันไม้หรือเมล็ดพันธุ์นะครับอย่างกันกราวเอยนะฮะมะฮอกกานีเอยนะฮะสมอพิเภกขี้เหล็กนะครับ ประดู ตะเคียนอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้ที่มีเมล็ดพันธุ์แล้วก็เป็นผลประโยชน์โดยที่เราคาดไม่ถึงไผ่อย่างเงี้ยนะครับปักชำปักชำปักชำตัดชำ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 ก็ได้ต้นพันธุ์นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นผลประโยชน์จากการปลูกไม้ป่านั่นเอง และแน่นอนครับไม้ยืนต้นเหล่านี้เราก็ไม่ได้หวังโค่นครับ เราไม่ได้หวังโค่นเลยครับเพราะจะโค่นทำไมครับมันเป็นหน้าตาเป็นแบ็คหลังให้เรานะครับเราจะไปโค่นเขาทำไมครับเราไม่เคยคิดคำนวณเป็นตัวเงินสำหรับไม้เหล่านี้เลยครับแต่ตัวเงินที่เราได้เรามาจาก ไอเดียต่างๆสิ่งรอบตัวเราที่เราจับมาใช้ให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันทำให้เรามีเวลาว่างว่างมาก ขณะที่ว่างมากขึ้นนะครับความยุ่งน้อยลงครับแต่รายได้มัน มีมากขึ้น รายจ่ายน้อยลงโอ้มันสวนทางแบบเดิมๆมาสมัยก่อนนะเราทำงานนะยุ่งมากไม่ว่างรายได้ไม่มากขึ้นหรอกแต่ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ ก็แปลกเนาะแต่คนก็นิยมนะคนก็ชอบนะแบบนั้นแล้วสุดท้ายก็จะมีปัญหาอย่างผมเคยเป็นหนี้หาทางแก้ไม่ตกเลยนะครับเพราะว่าเอ๊ะเงินเดือนมากขึ้นทำไมหนี้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟักทองต่อนะครับ ก่อนที่จะไปแปลงฟักทองก็จะเห็นนะครับเห็นแนวกันเกลาอันนี้คือต้นกันเกลานะครับกันเกลาก็ได้ผลผลิตดีมากเลยเมล็ดแต่ละปีเนี่ย โอ้โหเมล็ดปีหนึ่งขายได้เป็นหมื่นนะครับเพราะว่า มีผู้คนเขาต้องการเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ทักมาทุกปีเลยคนที่ซื้อประจำนั่นแหละนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้มีที่โล่งๆนะครับแล้วก็ เพิ่งปลูกไม้บางส่วนที่เป็นไม้ พวกกระโดนพวกอะไรต่างๆนะเราก็เอาฟักทองมาลงด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ที่อยู่นะครับบ้าน หลังเล็กๆนะครับที่อยู่ตรงนี้ไม่ใหญ่โตครับ แต่ว่าเราเองก็อยู่ใน ตรงนี้ไม่กี่คนในครอบครัวเรา บุคลากร ในครอบครัวน้อยเพราะนั้นเราจะทำงานโดยใช้แรงงานของเราเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแรงงานที่เราทำก็ทำค่อยๆทำไปนะครับ มีจ้างแรงงานอื่นบ้างแต่ว่าไม่มากมายนะ แล้วก็เราก็ในช่วงนี้เราก็ปลูกฟักทองเพิ่มนะครับฟักทองก็เนี่ยฮะสังเกตเห็นนะครับ เพิ่งเด็ดยอดไปก็ยอดที่เด็ดไปก็ส่งตลาดส่งแม่ค้าในตลาดนะไม่ไกลมากนะตลาดอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับตลาดสด เราก็เด็ดยอดฟักทองนะครับไปส่งตลาด ตรงนี้ในพื้นที่อยู่ประมาณสัก2 ไร่นะครับ ก็ปลูกฟักทองได้เยอะมากเลยนะปลูกห่างๆนะและขณะเดียวกันทุกท่านก็จะมองเห็นว่ามีไม้ป่าที่เราลงไว้ไม่ว่าจะกระโดนหรือสมอพิเภกนะครับ โอ้แล้วสมอพิเภกเนี่ย ผู้คนติดต่อมาตลอดเลยครับต้องการเมล็ดพันธุ์ต้องการเมล็ดสมอพิเภกสดนะครับ เพราะว่าสมอพิเภกเนี่ยเป็นส่วนประกอบของตรีผลานะครับก็มีต้นสมอพิเภกอยู่ฝั่ง สูงๆนู่นนะครับแล้วก็ยางนาที่เห็นต้นใหญ่อยู่นู่นนะครับ ก็นะครับเป็นอะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้เราปลูกเพิ่มนะฮะสมอพิเภกมีอยู่เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณสัก40กว่าต้นนะครับนี่ก็เริ่มโตนะอายุอยู่1ปีถึง2ปีแล้วครับแล้วก็ประกอบกับต้นไม้อื่นๆนะต้นกระโดนต้นอะไรต่างๆมะค่า แล้วก็ต้นชิงชันต้นอะไรต่างๆแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออย่างที่ลงฟักทองฟักทองนี้อายุ1เดือนครึ่งแล้วนะครับเดือนครึ่งเนี่ยนะลักษณะก็เริ่ม จะมีการออกดอกแล้วครับเนี่ยใกล้จะได้เก็บผลแล้วนะครับเขาเริ่มมีดอกแล้วครับ นะฮะ ก็บริเวณนี้เราก็มีกอไผ่ด้วยครับไว้ ร่ม เงาไว้สำหรับพักผ่อนนะครับ นะ ถ้าเราไม่กลับมาทำในที่ดินแปลงนี้เราก็ต้องทิ้งรกร้างไปนะครับ ไม่มีอะไรงอกเงยขึ้นอาจจะมีไม้ป่าที่ปลูกแล้วก็ปลูกเลย ข้อดีของการปลูกไม้ป่านี่ก็คือปลูกแล้วปลูกเลยนะครับแต่ว่า เรามาอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เราได้ ความสดชื่นนะฮะความสุขจากการที่บางทีก็เบื่อแล้วเนาะการเดินทาง เบื่อการเดินทางมากๆนะครับเบื่อรถติดเบื่อการที่เราจะต้องรีบเร่งอะไรต่างๆแต่พอมาอยู่อย่างนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตในลักษณะของความเป็นส่วนตัวมากมากที่สุดเลยนะถือว่าได้มากมากมายเลยนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านที่ นะอาจจะอยากจะกลับมาทำพื้นที่ลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้น มันต้องคิดได้แล้วทำเลยครับสิ่งเหล่านี้ฮะไม่ต้องรอไม่ต้องคอยวัดผลว่าคำนวณตัวเลขเนี่ยเป็นทฤษฎีอะไรมากมายครับสำคัญที่สุดคือการลงมือทำนั่นแหละ นะครับมันจะเป็นตัว พลิกแพลงได้นะครับเรียนรู้ไปทำไปครับ อย่ารอให้เรารู้ทุกเรื่องแล้วค่อยมาทำนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะการทำเกษตรแบบไหนก็ตามนะ ทฤษฎีที่ดีๆทั้งหลายไม่มีความหมายเลยนะถ้าทฤษฎีนั้นเรารู้แล้วเราไม่ลงมือทำแต่ของเราเนี่ยก็คือเราทำไปเรียนรู้ไปเนี่ยดีที่สุดนะครับ ทำไปเรียนรู้ไปทำไปเรียนรู้ไปนะครับ เราจะเห็นความเรียกว่าเติบโตของสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีความภาคภูมิใจความสุขบางอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นความสุขที่ตีค่าเป็นตัวเงินไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านะครับสิ่งเหล่านี้มันอยู่กับเราตลอดไปมันเป็นของเรานะครับมันไม่เป็นของคนอื่น นะเราทำเราก็ได้นะครับไม่ทำก็ไม่ได้ใครทำใครได้เนาะ วันนี้ก็มีความสุขครับมีความภูมิใจมีความ ภูมิใจที่ว่าเราตัดสินใจ ไม่ผิดนั่นเองนะครับเราไม่ใช่เป็นคนเก่งเรื่องการเกษตร เราไม่ใช่เป็นคนที่เรียนรู้มาเรื่องการเกษตรรู้มากเราไม่ใช่ป่าไม้เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เราไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐ ที่ เอางบประมาณแผ่นดินมาสร้างป่า เราใช้การปลูกป่าปลูกพืชปลูกไม้ต่างๆด้วยตัวของเราเอง มันมีการงอกเงยจากที่เปล่าๆกลายเป็น นะที่มีไม้ป่าไม้ยืนต้นมากขึ้น ถ้าคิดดูประเทศเรา ทุกคนหันกลับมาทำแบบนี้มากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคนก็คงมีโต้แย้งอยู่แล้วครับก็มีคนไม่ทำอยู่แล้วแต่ว่าก็มีบางคนกลุ่มที่คิดออกคิดได้แล้วทำเลยครับ ส่วนหนึ่งประมาณสัก 5% 10% นะผมว่า นะประเทศไทยจะไม่แห้งแล้งเลยครับ จะน่าอยู่มากๆแล้วก็เศรษฐกิจจะดีมากๆเลยเพราะว่า ถ้าเรา นะครับเกษตรกรอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่ง นะครับประเทศชาติก็จะมั่นคงนะผมเชื่อว่าประเทศชาติจะมั่นคงเลยถ้าเกษตรกรมั่งคั่งนะครับมั่งคั่งคือเป็นไงฮะ ได้มาแต่จ่ายน้อยนะครับได้มากแต่จ่ายน้อยนะรายได้มีมากขึ้นแต่รายจ่ายน้อยลงนะครับ รายจ่ายน้อยเป็นไงฮะหนี้สินไม่มีเกษตรกรถ้าปลดหนี้ได้ทุกคนปลดหนี้ได้หมดเลยนะโอ้โหประเทศนี้จะมีความน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเศรษฐกิจนะการบริหารประเทศเนี่ย สำคัญเลยนะฮะเรื่องนี้นะครับอย่าให้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็ให้ มีการปลูกต้นไม้ให้เขาได้ประโยชน์โดยเฉพาะคนที่ปลูก ไม้ป่าเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่มีโอกาสนะครับหลายๆด้าน จากรัฐนะครับน่าจะส่งเสริมเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหลักนะครับไม่ว่าเรื่อง ภาษีเรื่องการได้รับสิทธิบางสิ่งบางอย่างจากรัฐน่าจะ มีจุดนั้นให้กับเขานะครับแล้วเขาก็จะปลูกไม้เหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าป่าไม้จะหมดแผ่นดินจากประเทศไทยไปนะครับมีแต่คนปลูกไม้เพิ่มขึ้นนั่นเอง นะก็วันนี้ก็ขอแบ่งปันนะครับ ไว้เพียงเท่านี้สำหรับท่านที่ ไม่เห็นด้วยยังไงก็ เป็น สิทธิเป็นมุมมองของท่านนะครับ แต่ถ้าท่านมองว่าวันนี้กำลังจะทำป่าทำ กลับมาอยู่บ้านนะมีที่มีทางว่างเปล่าทำงานประจำมานานแล้วอยากจะหาอะไรทำท่านรีบทำเลยครับ ท่านอยากทำแบบไหนทำเลยครับลงมือทำก่อนนะแล้วประสบการณ์มันจะสอนตัวเรานะพัฒนาไปต่อยอดไปนะขอบคุณมากๆทุกท่านครับที่ติดตามคลิปวันนี้แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ